เขาเรียกอะไรนะครับ
เตนา
เจนา
กีตาร์ชาวกะเหรี่ยงอะเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อ
โอ
เป็นเตนา
้
กีตาร์ชาวกะเหรี่ยง
นี่ครับ เฮ้ย
อันนี้เล่นมั่ว
อ๋อเล่นมั่ว
<laughs> ดาวโชว์สักเพลงหน่อยโชว์สักเพลงหน่อย
น้องเป็นสาวขอนแก่น
เดี๋ยวมันเพลงกะเหรี่ยงตรงไหนเนี่ย น้องเป็นสาวขอนแก่นอ่ะ
มันต้องจับไหม
ดีด เฮ้ย
เขาเล่นเป็นเส้นทีละเส้นค่ะพี่
เฮ้ย โอ้
อ๋อ
<laughs> เขาเล่นทีละเส้น
ใช่ค่ะ
ดีดไปกีตาร์เลย
อ๋อเขาจะเล่นเส้นแบบนี้
เออ
แต่ละเส้นก็จะเสียงไม่เหมือนกัน
อ๋อ
อ๋อ
เฮ้ย ทุกคนคอมเมนต์หน่อยว่าดาวทรงได้ไหม
ส่งได้ไหม
ทรงได้ไหม
กีตาร์ของชาวกระเหรี่ยงค่ะทุกคน
เขาเรียกว่าเทนา
เจนา
เทนะ
เตนาโอ้ นี่
พี่ลองดิเป็นเส้นเป็นเส้นน่ะ
อ่า
ฟังนะแต่ละเส้นแต่ละเส้นเสียงจะต่างกันใช่ไหม
มันจะ มีเสียง ใช่ค่ะ เขาเอาแบบนี้ดิดค่ะพี่
หนึ่ง ดีดดีด
แบบนี้ค่ะ
ไหนไหนยังไงอ่ะ อ๋อ
อ๋อนิ้วโป้ง
เออเอาดาวลองดู อ่ะ
ร้อยมีด้อยมา
อ๋อเสียงมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เออพี่ๆคนไหนเป็นชาวกระเหรี่ยงบ้างครับคอมเมนต์หน่อยบวกหนึ่งหน่อยใครเคยเล่นหรือว่าใครเคยเห็นการละเล่นของเครื่องเตนานี้
คอมเมนต์มาหน่อยน้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน
<laughs>
น้องเป็นสาวขอนแก่นได้แต่นอนแต่แข้ง <laughs> โอ้มันร้องเพลงกะเหรี่ยงมาได้แล้ว
มันเพลงกะเหรี่ยงตรงไหนเนี่ยดาว <laughs> เอามาไทยเฮาในเฮาสิเล่นเบิ่ง
เฮ้ยวิวดีอะ
เออ
วิวสวยมากเลย เฮ้ยโคตรเท่เลยอะ เพลงอย่าง เขาดีดทีละเซนเธอ
เอ้าเธอไม่มีหัวใจดนตรีเลยมันต้องฟังให้เป็นเพลงดิ
เพลงอะไรเหรอ
ไม่รู้
ทำทรงมาก
อันนี้เล่นกีตาร์เป็นใช่ไหมคะ
ใช่
เขาเล่นกีตาร์เป็น ถ้าดีดเพลงจีบเฮาปะ
หืม
จีบสาวด้วยลองเพลงจีบสาวด้วยเพลงที่เธอ
เป็นจังใดแล้วนอกความฮัก
บอแม่นเพลงที่เธอจีบเฮาน่ะ
เพลงเธอเฮาจีบเธอเหรอ
เพลงที่เธอแต่งให้เฮาส่งครูวิทยาศาสตร์นะเธอจำได้ปะ
<laughs>
ที่ครูวิทยาศาสตร์ให้เฮาแต่งเพลงนะเธอ
เหรอ
แต่งเธอเป็นคนแต่งให้เฮาอ่ะ
แล้วเธอเก็บไปใส่เราตอนนี้
เฮาจื่อได้
เออสอบว่างไหน
หลักการของการแผ่เซลล์อีหยังนี่ล่ะเธอแต่งให้เฮา
เหรอเออ <laughs> แล้วไปหลอกอยู่ป่ะ
ลอง
ได้คะแนนอยู่ป่ะ
ได้ เธอลองร้องเพลงจีบเฮาเตีย
เป็นจังใดละน้อความฮัก
โมเมนต์เธอต้องร้องเพลงจีบสาวสิเอาถ้าพอผู้สาวเธอสิร้องเพลงหยังจีบสัน
อ่า
ถ้าเจอ สาวสวยๆแบบนี้เธอจะร้องเพลงอะไรจีบเขาล่ะ
<laughs> อ่ะโอเคโอเคมา
สมมุติว่าเธอไปเจอสาวสวยๆเธอจะร้องเพลงจีบอ่ะเธอจะ ร้องเพลงอะไร
เอาเพลง วันเพ็ญเดือน12
เว้ย
น้ำตะนองเต็มตะลิ่ง
ปุ่นไปไกลๆปุ่น
เราทั้งหลายชายหญิง
โอ้ยเธอนะ
<laughs> มาลอยกระทง <laughs> เธอทำให้ฉันได้เจอกับความรักเธอทำให้ฉันได้เจอกับความรัก
เธอทำให้รักหาฉันจนเจออ่ะเธอดีเธอสิเรา
เธอทำให้ฉันได้เจอกับความรัก เธออ่ะ
หนึ่งสองสาม เธอทำให้ฉันได้เจอกับความรักเธอทำให้รักหากันจนเจอจากนาทีที่พบเธอฉันก็มีแต่เธอในหัวใจ เราต่างก็ใช้สายตาส่งภาษาแทนคำที่สัญญากันมากมายจากนาทีที่หัวใจ
<laughs>
ฉันจะมีแต่เธอในหัวใจ รักเธอ มันเข้ากันบ่เธอดนตรีกับเพลงน่ะ